มื้อนี้วันอิหยัง เขาจะมาเก็บขยะวันอิหยังนอน ขยะ มื้อนี้วันพุธ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งอันนั้นก่อน มันมันสิเป็นมื้อ ลางมื้อก็ขยะเปียกขยะรีไซเคิลเด้พี่น้องมันมัน มันสิมาเป็นบ่บ่แต่ละมื้อบ่ เป็นประเภทนะ มันก็ไกลเรือนข่อยพ่อใหญ่ก็บ่อยากให้ข่อยออกไปหลายปานใดไปหน้าบ้านพูนมันไกลเพิ่นว่ามันลำบากว่าซั่น หน้าบ้านข่อยมันก็ไกลเนาะพูนติดถนนพู้นน่ะ เดี๋ยวสิได้ซื้อมอเตอร์ไซค์น้อยอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ซื้อจักรยานสีแดงบ่จักรยานสีแดง อืม หาจักรยานสีแดงมาขี่บ่ เอามาอันอันใส่รถขยะพอได้ถีบคือรถซาเล้งบ้านเฮานะสงสัยสิได้ซื้ออีหลีนั่นล่ะ เอาขยะไปถิ่ม อันอันแบบพ่อใหญ่เราก็รับภาระเบิดนะเอาขยะไปถิ่มแล้วก็กวาดขยะกวาดหิมะ ข่อยก็เฮ็ดอย่างอื่นนำเรือนนำซานนำต้นไม้ต้นใบนำป่าดูแลไปพู้น บ่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ไปนะเพิ่นว่ามันลำบากเพิ่นก็เพิ่นสิเฮ็ดเองดอกว่าซั่นโอ้ข่อยก็ ฉันก็อยากเฮ็ดเนาะอืมซอยกันตั่ว เพิ่นว่าเจ้าเฮ็ดงานหนักหลายอย่างแล้วว่าซั่น เทิงดูแลสัตว์เทิงดูแล เจ้าของเทิงดูแลข่อยว่าซั่นมันบ่ไหวว่าซั่น เลยว่าไม่เป็นไรซั่นดอก เอารออันนี้ก็ หกหกล้อนี่ก็เลยเลาะโกดังข่อยนี่ข่อยก็โอ้ เมื่อยแท้ <laughs> สั่วสิกลับมาอีกที่หนึ่งก็ นี่แล้วพี่น้องบ่ไหว กองบักใหญ่นึงมันนี่แหละใบไม้กองใบไม้ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังข่อยก็เคยเอาไปใส่ต้นพูนอยู่ บ้านนี้มันก็มันหลายโพดมันบ่ไหวพู้นน่ะพวกนะ ผู้ใดมักปลูกผักปลูกหยังแต่ว่าน้ำไอ้ บ้านข่อยมันบ่มีอันแดดข่อยก็เลยขี้คร้านปลูก บ่ได้ปลูกแต่ขี้มักเด้ปลูกผักปลูกหญ้ากินน่ะเนาะ บ้านนี้มันบ่แม่นติพี่น้องมัน ยากหลายภาระหลายก็เลยบ่เฮ็ด ขยะหลายเด้อก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่ง พู้นน่ะลูกข่อยลาบซาบพู้น ร้องทำไมเอ่ยร้องทำไมเอ่ย เออ เอามามา มามา กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหมคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้นะ เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวมาหรือเปล่าวะ เออมันถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวให้เดี๋ยวเดี๋ยว มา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 เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้ไปไหนมาก็ไม่รู้ ทำที่นอนให้แล้วไม่นอนเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้ลูก เดี๋ยวนะมามา มามา ไปไหนมาโอ้ย บ่ได้หดต้นไม้ข่อยต้นนี้ นี่เห็นบ่เอาเข้ามาปลูกแล้วบ่ได้หดเขานี่ วันนี้เมื่อวานไม่ได้รดเดี๋ยว รดน้ำก่อนเด้อมันสิลืมเด้อนี่ อันน้ำกระบกพ่อใหญ่ว่าอันน้ำเป็นหยังคือบกว่าสั่นมันหัวบ่บ่หัวแล้วข่อยตัก หดดอกไม้ดอกไรข่อยนี่แหละ <laughs> โอ้ดอกไม้ก็งามคักพุ่นน่ะเห็นบ่ดอกบักใหญ่บานเปิงเครื่อง สีสวยงามดาวเรืองฉันน่ะเออตักเอาน้ำก่อนเออย่างไปใกล้อันสาดหลายโทรศัพท์ก็สิหลุดจมลง อืม ก็สิได้หดเบิดนั่นแต่ว่าหันอัน เดี๋ยวนะอย่าหนีนะเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้ เดี๋ยวอันนี้ก่อน อีหยังล่ะตั๊กแตนบ่เลยอีหยังตกน้ำนี่โอ้ย ไปตักออกมาเลย อืม อืม อืมอ๋อ ส้มนี่ก็เป็น จ้าจ้า เอาเอา จ้าเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้นะ ไม่ต้องมานะไอ้จ๊อดกับไอ้แจ็คน่ะ เสียงดัง อ่ะแม่ไม่เอาข้าวให้ บาย บายเฮ็ดผิดมากว่ะ เดี๋ยวร้องทำไม ฮะ ตีเด็กเลยนะ มามี่จะตีเด็กเลย มามี่จะตีเด็กเลยเนี่ย โอ้บูบาบูบา อะบูบาลาบูบาลาบูบาบูบาลูกมามาหอมก่อนมาหอมก่อน มาหอมจุ๊บก่อนมามามีจุ๊บก่อนจีมาจุ๊บก่อน เอาจุ๊บก่อนมาไม่ต้องมาปิ๊บปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บนะ ดอกไม้กันเด้อ โอ้ดอกไม้งามแต่เบิ่งเด้อ ญาตินี่เบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งดาวเรืองข่อยท่วมหัวมึงแน่เคยมีอยู่บอกข่อยเขาก็เคยเห็นเด้อนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยดาวเรืองท่วมหัวพี่น้อง สูงคักสูงแน่ มันงามคักที่ละเนาะบ่ได้ใส่หยังได้พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลย ดินมันดี สงสัยสิดินดีแล้วมั้ง เฉพาะหม่องนี้เด้บ่แม่น เบิดบ้านเบิดบ้านมันบ่ดีดอกดินทาง ไป ไป อาแมวข่อยไปใส่ละโอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว